สวัสดีครับ สำหรับวันนี้ทินธุ์ศิริเมล็ดพันธุ์เกษตรหนุ่มสวนหญ้านะครับ ก็จะ มาแนะนำ product กันที่เห็นข้างหน้านะครับ จะเป็น product ของเราเมล็ดหญ้ากินนีนะก็จะมีอยู่ 3 ชนิดครับตอนนี้ แต่บางชนิดอาจจะหมดนะครับสำหรับปีนี้ เนี่ย ครับอันแรกนะครับตัวนี้จะเป็นกินนีสีม่วงนะครับ product แพ็กเกจเราก็ทำถุงให้ แตกต่างนะครับ กินนีสีม่วงก็ทำเป็นสีม่วงนะครับ อันที่2ก็จะเป็นกินนีมอมบาซ่านะครับ อันนี้ก็จะเป็นสีเขียวหน่อย และตัวใหม่นะครับ กินนีตัวใหม่กินนีมูนริเวอร์นะครับ ตัวนี้มาใหม่เลย อันนี้แพ็กเกจอาจจะยังแบบดั้งเดิมอยู่นะครับติดโลโก้ กินนีสีม่วงนะครับ อันนี้เป็นพันธุ์ดั้งเดิมนะครับ เป็นลักษณะทรงกอนะครับ ใบก็จะเป็นเรียวยาว กอทรงตะไคร้นะครับโปรตีนประมาณ 8-10% นะครับ เมล็ด ก็จะเป็นสีเข้มๆนะครับ ทำไมถึงเรียกกินนีสีม่วง เพราะว่าช่อดอกนะครับจะออกเป็นสีม่วง กินนีสีม่วงเองก็หลายท่านก็อาจจะ เริ่มปรับเปลี่ยนนะครับ มาเป็นกินนีมอมบาซ่านะครับ เพราะปีนี้ก็การถามถึงก็ อาจจะไม่มากเท่าไหร่ แต่ว่า ก็ยังมีใช้อยู่ ถัดมานะครับเป็นกินนีมอมบาซ่า ทำแพ็กเกจสีให้แตกต่างนะครับ ตัวนี้แตกต่างที่ว่าช่อดอก จะเป็นสีเขียวนะครับ เมล็ดจะใหญ่ออกเขียว สีจะไม่เข้มเหมือนกินนีสีม่วง แต่ลักษณะเมล็ดจะทรงรีคล้ายๆกัน ต้นใบก็จะใหญ่กว่า น้ำหนักก็จะใหญ่กว่า อันนี้เป็นสายพันธุ์ทาง อเมริกาใต้นะครับ แถบบราซิล ก็เป็นทรงกอเหมือนกันใบกว้างนะครับ โปรตีนเฉลี่ยก็ 8-10% เหมือนกัน แต่ได้เรื่องของน้ำหนักเวลาตัดเวลา ให้สัตว์กินนะครับ ก็จะได้เยอะกว่า แล้วก็ยังไม่มีโรคเข้ากัดกินใบ นะครับ แต่ตัวนี้ปีนี้หมดครับ อันนี้น่าจะเป็นถุงสุดท้าย นะ คงต้องรอปีหน้า สีม่วงก็ยังพอมีอยู่ ตัวถัดมาครับล่าสุดเลย อันนี้แพ็กเกจอาจจะยังไม่ได้ทำนะครับ ก็ยังใช้แบบดั้งเดิมติดสติ๊กเกอร์แล้วก็ชื่อ ตัวนี้คือกินนีมูนริเวอร์นะครับ นี้ได้รับการทดลองวิจัยและพัฒนาจากคณะเกษตรม.อุบล และก็บริษัทอุบลฟลอเรซีดคือลักษณะก็จะคล้ายๆกินนีมอมบาซ่า แต่ใบจะกว้างกว่า แล้วก็ต้น ใบก็จะอ่อนนุ่มน่ากินกว่านะครับ น้ำหนักก็จะ เยอะกว่านิดหน่อย แล้วโปรตีนก็จะสูงกว่าสองตัวนี้นิดนึง อันนี้ประมาณ 10-12% นะครับ บางฤดูเช่นฤดูฝนเนี่ย ก็จะโตเร็วใบใหญ่ ถ้าได้รับการดูแลจัดการดีก็ 12% ตัวนี้เพิ่งผลิตมาได้แค่ ปี2ปีนี้เองครับปีนี้เมล็ดก็ไม่มาก ถ้าใครสนใจก็ยังพอมีอยู่ครับ มูนริเวอร์ถ้าให้น้ำหนักผมก็ ชอบตัวนี้ครับเพราะได้เรื่องของความอ่อน นุ่มน่ากินนะครับน้ำหนักก็จะพอๆกับกินนีมอมบาซ่า แต่ปีนี้มอมบาซ่าหมด ก็แนะนำตัวนี้เลยครับมูนริเวอร์รีบๆกันนะครับเดี๋ยวหมดก่อนเพราะว่า เพิ่งมีการผลิตได้แค่ปี2ปีเองครับสำหรับมูนริเวอร์เลยยังไม่เป็นที่รู้จักกัน ถ้าสนใจก็ติดต่อเข้ามานะครับฝากคอมเมนต์ฝากข้อความหรือเข้าไปทัก แชททักไลน์ได้นะที่เพจนะครับทินธุ์ศิริเมล็ดพันธุ์เกษตรได้นะครับสามารถสั่งซื้อได้ครับผม สำหรับวันนี้ขอบคุณครับ